คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้
ช่วงเวลาของคณิตคิดสิจ๊ะมาแล้วค่ะ สวัสดีคุณครูโปโป้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิตานะครับ สวัสดีน้องๆทางบ้านรวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ
วันนี้พี่นิตาพร้อมมากๆ ไม่รู้ครูจะเล่นเกมหรือครูมีอะไรมาฝากกัน
ไม่เล่น
รีบตัดความหวังของเด็กน้อยเลยค่ะครู
<laughs> นะ เล่นนานไปแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะ เรามาหาสาระกันบ้างดีกว่านะครับ
อุ้ยที่ผ่านมาก็มีสาระนะคะ
อ๋อเหรอ
แต่เป็นสาระแบบสนุกสนานไงคะครู
อ่ะโอเคครับ คราวนี้วันนี้นะครับครูโปโป้ก็จะมีสาระมาให้น้องๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นพื้นฐานในการที่เราจะเรียนคณิตศาสตร์ในชั้นสูงด้วยนะครับผม
เกี่ยวกับอะไรคะ
ก็จะเป็นเรื่องของการบวกลบเลขครับ เพียงแต่ว่าแทนที่เราจะบวกลบเลขกันปกตินะครับ เราจะมีวิธีการอีกวิธีการหนึ่งครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยบวกลบเลขได้เร็วขึ้นนะครับ ก็คือการบวกลบเลขโดยที่เราจะทำให้เลขเนี่ยอยู่ในรูปของเลขท้ายเป็นเลขศูนย์
เลขท้ายเป็นเลขศูนย์แปลว่ามีหลายหลักเหรอคะ
ใช่ครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้สองหลักสามหลักหรือว่าสี่หลักนะครับก็แล้วแต่โจทย์นะครับ
อ่า
ถามว่าทำไมเราถึงต้องทำเลขท้ายให้เป็นเลขศูนย์ครับ
ทำไมคะ
<laughs> พี่นิตาโยนมาเร็วมากเลยอะ <laughs>
ก็คิดไม่ออกก็ถามครูเลยดีที่สุด
เพราะอะไรลบหรือบวกด้วยศูนย์เนี่ยมันก็จะได้เลขตัวนั้น
อ๋อ
อย่างเช่นถ้าหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งหรือว่าหนึ่งลบศูนย์ก็ได้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยบวกหรือว่าลบเลขได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ
อ้าว แล้วถ้าเรามาทำให้มันเป็นศูนย์แล้วมันจะเปลี่ยนตัวเลขหรือเปล่าอะคะ
คำตอบไม่เปลี่ยนเพียงแต่ว่าเราต้องรู้หลักการตรงนี้ ถามว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์หลังจากนี้ได้นะครับ
อ๋อ
ในระดับที่สูงขึ้น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการบวกลบเลขที่เป็นตัวเลขที่มันอาจจะไม่ค่อยลงตัว อย่างเช่นสมมุติว่าหกลบเก้าอย่างเงี้ย ตัวหน้าเป็นตัวเลขหก ตัวหลังเป็นตัวเลขเก้าอย่างเงี้ย เวลาหกลบเก้าส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าต้องไปยืมตัวข้างหน้ามาใช่ไหมมันก็จะค่อนข้างวุ่นวาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วิธีการเนี้ยที่ทำให้ตัวเลขท้ายเนี่ยเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันจะช่วยทำให้เราบวกลบเลขได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
อ
นะครับผืม
ม ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ยังไงคะครูทำยังไง
<laughs> นะครับอ่ะโดยหลักการครับเราจะใช้วิธีการบวกเข้าแล้วก็ลบออกนะครับ ก็แล้วแต่ว่าหน้าตาของตัวโจทย์เนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยเราจะใช้วิธีการบวกเข้าไปครับ อย่างเช่น สมมุติว่าเรามีเลขแปดเงี้ย ถ้าเราอยากทำให้เป็นเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์ก็คือเราต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกสองถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขที่มันมีจำนวนเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำการบวกเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นเลขสิบ หรือพูดง่ายๆคือลงท้ายด้วยศูนย์ได้ง่าย
อืม
ในขณะที่ถ้าเลขน้อยๆครับ เลขน้อยๆเนี่ยเราจะใช้วิธีการลบออก อย่างเช่นเลขสองอย่างเงี้ยทำให้เป็นเลขศูนย์ก็คือลบออกไปสอง
อ๋อ ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้เวลาที่เราคิดอะไรพวกนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นนะครับถ้าตัวเลขของเราเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยตัวที่เป็นตัวตั้งเนี่ยมากกว่าตัวที่เป็นตัวลบเพราะนั้นพวกนี้เราสามารถลบกันได้ปกติเลยนะครับตัวอย่างเช่นหกสิบเจ็ดลบกับสี่สิบสามเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเลขเจ็ดเนี่ยมากกว่าเลขสามเราก็สามารถลบได้เลยก็คือเป็นเลขสี่ถูกไหมครับในขณะที่หลักสิบเลขหกลบด้วยเลขสี่ก็จะเหลือเลขสอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับมันก็จะได้ยี่สิบสี่อันนี้คือปกติเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปคิดว่าเอ๊ะต้องทดอะไรยังไงแบบไหนไม่ต้องนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขที่ตัวตั้งเนี่ยนะครับตัวเลขท้ายเนี่ยน้อยกว่าตัวที่ถูกลบนะครับแน่นอนครับมันน่าจะเกิดปัญหาว่าเราต้องมานั่งคิดในใจเอ๊ะลบกันแล้วต้องทดในใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะค่อนข้างยากครับครูโปโป้ยกตัวอย่างครับอย่างเช่นสี่สิบเจ็ดลบยี่สิบแปดจะเห็นว่าตัวตั้งเนี่ยตัวท้ายเป็นเลขเจ็ด
อือฮึ ค่ะ
ส่วนตัวลบเนี่ยตัวท้ายเป็นเลขแปดเพราะฉะนั้นเจ็ดลบแปดเนี่ยมันจะไม่ลงตัว
ใช่
นะครับผมเพราะนั้นเราก็ต้องไปยืมไอ้ตัวข้างหน้ามาใช่ไหมตามหลักการบวกการลบเลข
ค่ะ
นะครับคราวนี้วิธีการครับก็คือเราจะทำให้มันกลายเป็นเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์
ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อกี้บอกว่าสี่สิบเจ็ดลบยี่สิบแปดเราจะเปลี่ยนยี่สิบแปดเนี่ยให้เป็นสามสิบ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเราจะบวกเพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ครับ
บวกเพิ่มขึ้นไป สอง
อ่าบวกเพิ่มเข้าไปสองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขข้างหน้าเราก็จะบวกเพิ่มเข้าไปอีกสองด้วย
อืม
เพราะนั้นจากสี่สิบเจ็ดลบยี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดบวกสองก็เป็นสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
ยี่สิบแปดบวกสองก็เป็นสามสิบใช่ไหมครับเพราะนั้นสี่สิบเก้าลบสามสิบ
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
มันก็จะง่ายขึ้น
แล้วมันก็เป็นคำตอบของ สี่สิบเจ็ดลบยี่สิบแปดด้วย
ลบยี่สิบแปดด้วยใช่ครับผม
อ๋อ เออง่ายขึ้น
<laughs> พี่นิตาอ่อยาวเลยจริงๆตัวเลขน้อยๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเลขเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการทำให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้น
เราก็ต้องตั้งสติก่อนนะ
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวบวกไปบวกมา เอ้างง แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆ เหมือนเรียนบวกลบแล้วนะคะ เหมือนเวลาเราทดเนี่ยเขาก็จะสอนด้วยว่าหลักหน่วยบวกหลักหน่วย ลบหลักหน่วย หลักสิบลบหลักสิบ
อ่าใช่
หรืออะไรอย่างนี้
ต้องมีการทดไว้ในใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับไปยืมตัวข้างหน้ามาอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ถามว่าอันนั้นคือเบสิกของการบวกลบเลขอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่ครูโปโป้เอามาเสริมให้เนี่ยมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอนเพราะว่าเราจะต้องเจอตัวเลขที่เราจะต้องแยกออกมาเป็นแบบนี้หรือว่ามีการจัดรูปพวกนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองฝึกนะครับในการทำให้ตัวท้ายเนี่ยเป็นเลขศูนย์
อ่ายืมมา อ้อ ค่ะ อืม ดีนะพี่นิตาติดกระดาษมา
<laughs> แน่นอนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ครูโปโป้บอกไปว่าในการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับบางครั้งนึกลอยๆในหัวเนี่ยมันไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับอาจจะต้องมีการเขียนการทดอะไรต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับผม
น้องๆค่ะ เอากระดาษมาทดแล้วทำตามดีกว่าค่ะ จะได้เข้าใจนะ
อ่ะโอเคครับลองดูในตัวอย่างข้อถัดไปนะครับพี่นิตาลองฝึกทำดู
ค่ะ
น้องๆลองฝึกทำดูนะครับพยายามทำให้ตัวเลขข้างหลังเนี่ยเป็นเลขศูนย์นะครับอ่ะโอเคครับตัวเลขถัดไปครับห้าสิบสี่ลบสิบเจ็ด
อืม
อ่ะเพราะนั้นเราจะทำสิบเจ็ดให้เป็นยี่สิบก่อนเพราะนั้นทำยังไงครับ
บวกสามค่ะ
อ่ะบวกสามเพราะนั้นสิบเจ็ดบวกสามก็คือ
ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับห้าสิบสี่บวกสาม
เป็นห้าสิบเจ็ดค่ะ
อ่ะเพราะนั้นห้าสิบเจ็ดลบยี่สิบ
สามสิบเจ็ดค่ะ
อ่ะเห็นไหมครับสามสิบเจ็ดได้ตัวเลขง่ายขึ้น้นะครับ
โอ ง่ายจริงครู ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยเพราะว่า ห้าสิบสี่ ถ้าเหมือนที่พี่นิตาทดปกตินะคะ สี่ลบเจ็ดไม่ได้ต้องไปยืมห้ามาหนึ่งเป็นสิบสี่ สิบสี่ลบเจ็ดก็คือเจ็ด แล้วห้ายืมมาหนึ่งก็เหลือสี่ สี่ลบหนึ่งก็สาม คำตอบเดียวกันเลย
อ่าใช่ครับเพียงแต่ว่าก็คือเอ่อถ้าตัวเลขมันน้อยๆเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าตัวเลขเยอะๆเนี่ยแน่นอนครับว่าทดไปทดมาบางครั้งอาจจะหลงหลงลืมลืม
เย่ ค่ะ อืมอืม
นะครับวิธีการทำให้ตัวเลขท้ายเป็นเลขศูนย์เนี่ยมันจะทำให้เราคิดตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบวกหรือว่าการลบอ่ะลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอ่ะตัวเลขตัวนี้นะครับเก้าสิบสี่ลบด้วยสี่สิบเก้าครับ
ค่ะ โอ้ พี่นิตาทำให้ สี่สิบเก้า เป็นเลขตกหลักสิบใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ก็ต้องบวกหนึ่งค่ะ
อ่าก็เป็นห้าสิบ
ก็จะเป็นห้าสิบและ เก้าสิบสี่ บวกหนึ่ง ก็จะเป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า ลบห้าสิบ ก็เป็น สี่สิบห้า
อ่าใช่ครับผม
อ่าฮ่า ไวมาก
นะครับจริงๆก็คือตัวเลขพวกนี้ถ้าสมมุติว่าน้องๆฝึกจนคล่องแล้วเนี่ยน้องๆสามารถคิดอยู่ในหัวแล้วก็บวกเพิ่มได้เลยครับนะบวกเพิ่มอย่างเช่นเมื่อกี้เก้าสิบสี่ลบสี่สิบเก้าก็เก้าสิบสี่บวกหนึ่ง
อืม
เก้าห้า สี่สิบเก้าบวกหนึ่ง
ค่ะ
ห้าสิบนะครับเก้าสิบห้าลบห้าสิบจะเห็นเลยว่าเก้าสิบห้าลบห้าสิบเนี่ยเราคิดในหัวยังได้เลย
ค่ะ เร็วมาก
ใช่ไหม
นั่นแต่ถ้าเกิดเป็นอันเดิมเหมือนเดิมที่พี่นิตายืมนะ สี่ลบเก้าไม่ได้ ต้องบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็น สิบสี่ สิบสี่ลบเก้าก็เป็น ห้า ห้าเหลือแปด แปดเหลือสี่ก็เป็น สี่ ห้า
จะเห็นเลยว่าถ้าเป็นเลขปกติที่ครูโป้ตั้งไว้เนี่ยมันคิดในหัวค่อนข้างยากถูกไหมครับ
<laughs> มันเหมือนต้องยืม อืม ใช่ค่ะ
แต่พอเราเปลี่ยนมันเป็นตัวเลขที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์เนี่ยเราคิดในหัวได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปทดกระดาษเลยด้วยซ้ำนะครับ
อืม ขออีกหนึ่งข้อได้ไหมคะ
อ่ะอ่ะอีกหนึ่งข้อนะ <laughs> นี่ตาเหมือนสนุกกับการเล่นนะครับผมอ่ะโอเคครับอีกหนึ่งข้อนะครับแปดสิบสองลบหกสิบหก
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบวกสี่เพื่อให้เป็นหลักสิบก็คือเจ็ดสิบแล้วก็บวกอีกสี่ก็เป็นแปดสิบหกแปดสิบหกก็จะได้คำตอบคือสิบหกค่ะ
อ่าโอเคครับสิบหกนั่นเองนะครับ
ไวมากไวมากเอ้ยชอบวิธีนี้ค่ะครู
นะครับ เพราะนั้นก็คือมันเป็นวิธีการที่ทำให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้นนะครับ โดยที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปทดกระดาษนะครับ สามารถคิดอยู่ในหัวได้เลยนะครับ เพราะว่าช่วงของเราคือช่วงคณิตคิดสิจ๊ะ
เยี่ยมเลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณครูโปโป้นะคะ
<laughs>
เดี๋ยวพี่นิตาจะไปอวดจ๋อพี่นิตามีวิธีคิดเลขเร็วใหม่แล้วด้วย
อ่าน้องๆก็อย่าลืมไปฝึกให้คล่องนะครับ สำหรับการคิดเลขด้วยวิธีนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะคุณครู
ครับ สวัสดีครับ
คณิตคิดสิจ๊ะ
กับครูโปโป้